อ่ะสวัสดีครับผมก็ วันนี้ตามชื่อคลิปเลยแล้วกันผมจะมา รีวิวนะครับว่าหนึ่งเดือนที่ปล่อยบอทในเกม Ragnarok Landverse มาเนี่ยได้อะไรมาบ้าง บอทอันหนึ่งสามสิบวันก็ราคาตอนนั้นผมซื้อจากคนนะครับก็ประมาณ แปดร้อยห้าสิบบาท นะครับ ปล่อยสามสิบวันอย่างแรกเลยอย่างแรกเลยตัวละครอ่าผมได้พีซเป็นพีซสายบูนะอ่าเลเวลเก้าสิบ จ็อบห้าสิบเออตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ถึงเก้าสิบเหมือนกันเพราะว่าโหแม่งเวลยากแม่งเวลอืดมากเอาจริงผมแค่ไป บอทหาการ์ดนะกะว่าแบบว่าเออลงทุนอ่ะมันต้องมันต้องอย่างน้อยต้องได้อ่ะได้อ่าทุนคืนกลับมาอ่ะ เออเราถึงจะเล่นสนุกเล่นไปต่อได้อ่ะมาดูสิ่งที่ได้มาต่อกันก็คืออ่ะได้ตัวละครตัวละครผม ได้นี่ด้วยนะ ก็เอาเป็นอ่าพ่อค้าอันนี้อันนี้พ่อค้าไว้อ่าขายของอันนี้พ่อค้าไว้ซื้อของไงขี้เกียจปั้นครับ เวลยากเวลยากมาก ผมมันความอดทนน้อยนี่แล้วก็เงินเงินอ่าสามสิบวันได้มาประมาณนี้ครับ สอง เอ็ม บวกกับ ในคลังอีกอ่า เนี่ย สอง เอ็ม เนี่ยถ้าขาย M ก็ได้สองชุดอะอะ ตี M ละหนึ่งร้อยห้าสิบก็สามร้อยอะเออ แล้วก็อ่าอ่ะตัวละครตัวละคร หมวกนี้ อ่าหมวก Apple เพิ่งมาเปิดกล่องเวลเก้าได้นะครับผมแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ใช้หมวกหมวกตามทางอะครับ เออหมวกตามทางทั่วไปเลย มีอันไหนก็ใส่อันนั้น แล้วก็อันนี้เอาเท่เอาเท่เน้นเท่ เก็บเวลแบบไม่เท่มันไม่มีแรงฮะแล้วก็อันนี้ผมว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากนะใครที่เล่นก่อนช่วงฮาโลวีนน่ะคือ เขาจะแจกไข่มาให้เปิดแล้วไข่นี้แม่งเปิดได้ของง่ายมาก ผมก็ได้อันนี้มาเลยโคตรเท่รู้สึกใส่แล้วแบบ แม่งเท่อะแม่งมีแรงเดินอะซิ่งเลย อ่า เอ ที เค บวกห้าอันนี้ขายไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นของอีเวนต์ แล้วก็ มีตัวนี้อ่านี้ก็ของอีเวนต์เหมือนกันนี้ได้จากอ่านั่นแหละฮาโลวีนเอ้ยจริงๆผมมีนี่ด้วยนะ เออสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงแร ได้เป็นอลิสบวก critical อ่าแล้วก็กล้ามเกงในนี้ก็เปิดจากกล่องเอาครับเวลไปเปิดไปแล้วก็นี่เลยนี่เลยของมีค่าที่สุดเลย นี่ stunner บวกเจ็ดโอ้โหชิ้นนี้นี่ หมดไปประมาณ สองร้อยกว่าอดัมมั้งครับนี่ได้มาสุ่มออฟเรียบร้อย ยังยังไม่ได้ไม่ได้ก็ สามสี่แสนอะอะเออ <laughs> ไม่น่าถึงนะครับ <laughs> ตัวนี้ไอ้พวกนี้ก็ของตามทางเลย ก็อ้อผมใช่ผม เติมไปสามร้อยด้วยนะ เพราะว่าเอาเป็นอ่า กิจกรรมแต่ละเดือนมันจะมีอ่าเติมแล้วก็ได้ของนะครับ ผมน่าจะเติมได้อะไรไม่รู้ผมผมจำไม่ได้เหมือนกัน น่าจะได้ยาได้สมุดคูณได้อะไรเงี้ยครับ ตอนตอนช่วงเดือนนั้นนะนะ เออเออแล้วก็กระเป๋านี้ได้มาตอนเวลเก้าสิบ อ่า แล้วก็ปะมาดูของในคลังกันดีกว่านี่คลังแสงของเรา มียาครับ ใช่มียาอ่าแล้วก็มีของ ในส่วนของอุปกรณ์นะ ก็จะมีตัวนี้พวกเสื้อกล้ามเสื้อกล้ามนี้น่าจะขายไม่ออกแล้วครับ พวกคลิปนี้ผมยังเห็นคนรับอยู่นะ ตีซะ สองดอลรวมหักทุกอย่างแล้วนะ หักภาษีเกมหักค่าขายหักนู่นหักนี่เหลือสองดอลที่เขาบอกว่าขายทอนห้ากันนะครับ ทอนห้ามันก็ อ่าคนขาย เอ้ยเออใช่คนขายก็จะได้ประมาณเนี่ยสองสองสองเหรียญสองดอล อ่าอันนี้ก็พวกหมวกอีเวนท์ที่ผมบอก แล้วก็ไปดูที่การ์ดกัน อันนี้คือการ์ดที่ตั้งแต่ผมปล่อยบอทมาเดือนหนึ่งนะครับที่ได้มา ใบแรกนี่น่าจะเป็นที่นี่เลย สาวกบาบิลันเขารู้กัน วาดอน มารีน่านี่พวกนี้เลย ไฮดงไฮด้าแม่งไม่ออก เออ นะครับ ใบพวกนี้อ่าคือตอนนั้นอ่ะมันมันยังแพงอยู่นะ เพราะว่าช่วงช่วงเริ่มเริ่มต้นเกมอ่ะ มันก็ยังแพงอยู่ แต่ว่าตอนเนี้ยมันใครเวลสูงก็คือหาการ์ดเวลต่ำกันได้หมดแล้วครับ เออพวกนี้ก็น่าจะได้ใบละสองดอลน่ะ เออ ก็หนึ่งสองห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบห้า ใบละสองได้สามสิบ เติม วี ไอ พี สามสิบ เหรียญ เรียบร้อยหมด คือเติมเติมเพื่อขายการ์ดออกแค่นั้นเลย ไม่ได้อะไรเลย <laughs> แค่นั้นเลยฮะ เออ แต่ว่าถ้าถามว่าช่วงก่อนหน้านี้มันแพง เออ เพราะว่าผมไปล่าไอ้ใบอย่างใบเนี้ยผมไปล่ามานะ เพราะว่าตอนนั้นมันไม่มีในตลาดเลย Swordfish อ่ะ เออ แล้วพวกการ์ดเพน การ์ดม้าน้ำอย่างเงี้ย มันก็ใบแล้วแบบ สามสิบ ดอลอย่างเงี้ย เออ สามสิบ สี่สิบ ยี่สิบ ดอลอย่างเงี้ย แล้วการ์ด Swordfish Swordfish ก็แพง เออ ผมไปตีมาได้หนึ่งใบปุ๊บ ผมกะว่า โห เดี๋ยวกูฟาร์มที่นี่ยาวๆแล้ว เดี๋ยวหาเสื้อมาใส่ก่อน เพราะว่าเสื้อไปดึงตลาดมาก็ไม่ได้ ต้องเติมเสียอีกห้าดอลไม่ได้ กดสุ่มฮะ กดกล่องสุ่มหาเสื้อ แต่คุณเชื่อไหม ผมเวลจนเก้าสิบอ่ะ ผมได้เสื้อรูเนี่ย มาตัวเดียว เนี่ย <laughs> ผมเพิ่งมาได้ตอนเวลเก้าสิบเนี่ย แม่งเลย Swordfish มานานแล้ว เออ คือกลับจะเอาไปใส่แล้วไปฟาร์มการ์ดต่อเนี่ยไม่ได้แล้ว แม่งเป็นเด็กโข่งแล้ว จบเลย ความฝัน อ่า แล้วก็พวกการ์ด พวกนี้ก็ เนี่ยครับ คิดว่าน่า น่า ถ้าขาย ถ้าขายหมดนะ ถ้าขายหมดไวๆ ขายออก ขายแบบราคา ราคาแบบต่ำกว่าตลาดเลยก็อย่างที่ผมบอกครับ อืม แล้วก็อาวุธ อ่า อันนี้ผมพวกกาต้าเนี่ย อย่างกาต้ากึ่งเนี่ย อ่าได้แน่นอนละ กาต้ากึ่งได้แน่นอนแล้วก็สองดอล อย่างพวกขวานพวกนี้แล้วแต่คนจะรับครับ ไม่นั้น อ่า อาจจะต้องรอ อ่า สองสอง อะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้ก็แล้วแต่คนจะรับ อันนี้ก็คิดว่าน่าจะต้องตีบวกเพิ่มนะ อืม ใครที่เป็นสายฟรีสายลงทุนน้อย ผมคิดว่าน่าจะต้องใช้ดวงเยอะเลยแหละนะ ถ้าจะเล่นเพื่อจะหากำไรจากเกมนี้นะ เพราะว่าระบบหมุนเวียนระบบการแบบ burn ของออกของเขาอ่ะ เอาเรื่องเหมือนกัน เออ สุลต่านยังจุกผมบอกเลย เออ แล้วก็อีกทางหนึ่งถ้าถ้าพูดถึงเรื่องดวงนะ ถ้าพูดถึงเรื่องดวง ไอ้การ์ดเนี้ยเขามีระบบใหม่เป็นการย่อยการ์ด มันก็จะมี tier หนึ่งถึง tier สี่ ซึ่งการ์ดที่ผมได้มาตอนเวล อันเนี้ยฟาร์มมา แปดสิบ ถึงเวล เก้าสิบ ได้มาสามใบเนี่ย มันคือ tier สี่ นะครับ ก็คิดว่าถ้าถ้าเป็นสายดวงอะนะ ถ้าผมขายหมดเนี่ย <coughs> ผมขายหมดเนี่ยผมได้ สามสิบ ดอลใช่ไหม แต่ถ้าผมเอาการ์ด tier สี่เนี่ย สี่ใบก็มีตัวนี้สาม แล้วก็วาดอนอีกหนึ่ง ไปสุ่มใหม่ อ่ะ ผมอาจจะได้อะไร ได้ ได้อะไรนะ การ์ดบอสไหม เออ mini boss ไหม การ์ด whisper ไหม อาจจะเพิ่มมูลค่าไปเป็น สี่สิบ ดอล หกสิบ ดอล ร้อย ดอล อะไรอย่างงี้นะ ก็ไม่แน่ ไม่แน่ อ่ะ เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาดูครับว่าจะให้ผมเอาการ์ดพวกนี้ไปขายเพื่อ <laughs> แต่มันก็ยังขายไม่ได้ คุณต้องเติมซื้อนี่ก่อนไง เออ จะเอาไปขายเพื่อเอา วี ไอ พี นะครับ หรือว่า อ่า จะเอาไปสุ่มให้หมดเลย เล่นกับดวงไปเลย เจ๊งก็ เจ๊งก็เลิก ไม่รู้จะทำอะไรแล้วเหมือนกันครับ เวลเก้าสิบพอไม่มีกล่องบอทอะ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วเหมือนกัน แล้วก็ อ่า คือจะปั้นตัวใหม่ช่องสล็อตมันก็มีจำกัด เออ มันก็ว่างเลย นั่งว่างๆเลย ทำ quest เป็นวัน แล้วก็ออกเกมแค่นั้นเลย แล้วใหญ่อีกอย่างตอนนี้ก็คือ อ่า ระบบ drop การ์ด คนเวลสูงๆเนี่ย ก็คือเวลเก้าสิบขึ้นไปอ่ะ กลับมาตีมอนคีมี่กลับมาอะไรพวกเนี้ย ได้การ์ดกัน โอ้โห สนั่นเลยฮะ การ์ดเลยราคาตอนนี้ก็อย่างที่ผมบอกทุกใบครับ sell ไปเลย ทุกใบสองดอล
ไอ้สัส
เออ แต่ว่าเขาขายทอน ทอนก็ทอนห้านะครับ แต่ว่าคนขายได้สอง ประมาณนี้ อ่ะถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติม หรือว่าอยากให้ผมเอาการ์ดไปสุ่ม หรืออยากให้อะไรยังไงเนี่ยรีวิวอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ ลองคอมเมนต์บอกดูเออถ้าอยากรู้อ่ะที่เก็บเวลผมให้ปล่อยไหนบ้าง ปล่อยหลับปล่อยนอน ปล่อยตาย ปล่อย อ่ะลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันครับ เดี๋ยวว่างๆทำคลิปให้ อันนี้ก็มาบอกเล่าให้ฟังเฉยๆสำหรับใครที่จะ เริ่มลงทุนหรือว่าเริ่มที่จะเข้ามาเล่นเกม Ragnarok Landverse ตัวนี้นะ ผมว่ายังทันนะ เพราะว่าอ่าคลาสสองสองเนี่ยจะออกเดือนธันวาเดือนหน้า ก็คิดว่าน่าจะทำให้ตลาดมันคึกคักขึ้นมาบ้าง เพราะว่าช่วงนี้อีวงอีเวนต์อะไรไม่ค่อยมีเลยฮะ คูณเคินก็ไม่ค่อยมี เออ ก็เลยเบื่อเบื่อ นะครับ คนน่าจะกลับไปเล่นเซิร์ฟ จี จี ที เซิร์ฟคลาสสิกกันหมดแล้ว เดี๋ยวรอเขามีกิจกรรมอะไรมาค่อย ค่อยกลับมาเล่น มันก็สบายดีฮะ ปล่อยบอทไปวันแล้วผมก็ไม่ไม่ทำอะไรอะมันมันก็ดีฮะ เออ แม่จะได้ไม่หาว่าผมติดเกมด้วย แต่แม่ด่าอีกทีก็คือ มึงเปิดเกมถึงเช้าเลยเหรอ โดนอีกอ่ะ ค่าฟงค่าไฟ เออ ยังไม่ได้คิดค่าไฟเลยเนี่ย <laughs> เอาก็วันนี้ก็เท่านี้ครับ มาเล่าสู่กันฟังเฉยๆ ยังไงก็ มีข้อเสนออะไรลองพิมพ์คอมเมนต์มา วันนี้ไปก่อนละครับ สวัสดีครับผม